เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่คนมักมาขอพรและมักประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหน้าที่การงานการเงิน เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ วัดสุวรรณราชดารามนะครับ เป็นวัดที่มีท้าวเวสสุวรรณทั้งสามองค์นะครับ ตั้งอยู่นะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะฮะติดกับประเทศลาวนะครับนะ ชาวบ้านแถวนี้จะเรียกกันว่าวัดหอคำนะครับ เนื่องมาจากค้นพบก้อนหินขนาดใหญ่ในวัดนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับในก้อนหินนะเป็นทองคำนะครับ จึงได้ชื่อว่าวัดหอคำนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางระหว่างบ้านหอคำนะครับ และก็บ้านหอคำเหนือนะครับ ภายในวัดมีท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่นะครับ อยู่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ขึ้นชื่อรือนามเรื่องความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ คนมักจะมาขอพรขอโชคได้โชคขอลาภได้ลาภนะครับ มักจะสำเร็จนะครับนะก็อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับนะฮะทางออกไปนู่นแหละนะครับว่าหนองคายนะครับเส้นนี้เลยนะครับ ถ้าเข้าในตัวจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็นู่นแหละขี่ตรงไปเรื่อยเลยครับวัดนะครับตั้งอยู่ติดถนนเลยนะครับเลาะริมฝั่งโขงไปเลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับวิวบรรยากาศสวยมากนะครับ ทุกคนนะเห็นภูเขาด้านหลังนะครับ แล้วก็แม่น้ำโขงนะครับโอ้โหบรรยากาศอย่างสวยงามนะครับนะภายในวัดก็นะครับวิวทิวทัศน์สวยมากนะครับ ก็ครั้งมาครั้งแรกนะครับรู้สึกขนลุกเลยนะครับ ฝั่งนู้นคือฝั่งประเทศลาวนะครับนะฮะภูเขาเยอะแยะเลยนะครับวิวบรรยากาศดีมากชุ่มฉ่ำนะครับ เย็นสบายนะฮะก็ถือว่ามาวันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ ก็บรรยากาศดีเลยแหละนะครับ ก็มาขอพรกันนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ วัดนะครับสุวรรณราชดารามนะครับ อยู่หอคำนะครับ